สวัสดีบอลนนท์กำแพงเพชรค่ะ เอ บี กำแพงเพชรแม่มาลีครับกำแพงเพชรมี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 งานอยู่ที่นครสวรรค์ด้วยนะครับ <coughs> โอ้ยพยายามคอยน้ำเด้อแม่ คอยส่งคือสีไข่นี่แล้ว มีอยู่ที่นครสวรรค์ครับ ยี่ห้าลูกหลานเดินทางไปทำการแสดงในการ on tour กรุงเทพมหานครรอบที่สามนะครับยี่ห้าถึงสามสิบมกราคมครับ ถ้าตามจริงๆ on tour อ่ายี่สามครับอยู่ชลบุรีอยู่ฉะเชิงเทรานะครับ ถ้าว่าก็อาการ on tour อีหลีแต่ on tour ห้าครับปากทางเขาเตาโล พัทยานะครับยี่หกวัดโกกากสมุทรสาครนะครับเป็นงานประจำปีเบิงฟรีพร้อมได้เบิงล้ำเลืองสอดแจงพร้อมกินยาดูแลตัวเองด้วยนะครับขอบคุณแม่พยอมครับบ่าวนนท์กินแล้วแม่มันมันมันยามมื้อเช้าจังซี่มันฮ้อนฮ้อนแม่อันนี้บ่าวนนท์ไปอาบน้ำมาสองเทื่อแล้วบัดนี้ยามดึกๆยามมื้อคืนมากันน้ำหมอกกันลงหลายเอาใส่หรือตอนนอนบ่าวนนท์ก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวไว้มันหนาวอีหลีเด้แม่ หนาวอีหลีหนาวบ่ว่าน้ำหมอกแบบเปียกเบิดเลยแม่กางเต็นท์นอนนี่หมอกเปียกปั๊ดนะครับ มันบัดมื้อนี้ก็สิหนาว บ้านเจ้าภาพอยู่หม่องโฮมสีแดงๆซอยตรงไปนี่แม่บ้านเจ้าภาพก็บ้านหลังมังแห่นะครับ เพิ่นว่าสามแสนสามแสนจ้างสามแสนกว่านะครับจ้างมาเบิงข่อยก็เลยแม่เจ้าคือมีบุญมีวาสนาหลายแท้ ขนคิงข่อยลูกข่อยว่าจังซี่ล่ะโอ้แม่มักแม่ก็เลยจ้างมาให้พี่น้องได้เบิงเพิ่นว่าจะวาสนาเพิ่นพี่น้องเอ้ยจ้างหมอลำสามแสนกว่า มาให้พี่น้องได้เบิ่งจับมองใดบายไปไปก็รวยย้อนจอเพิ่นเฮ็ดสร้างบุญบารมีไว้หลาย บัดข่อยหาเงินสู่มือ ในสนามมื้อนี้แม่นะครับบ่มีขี้ฝุ่นครับมื้อนี้บ่มีขี้ฝุ่นเพราะว่ามีต่อขี้เฟี้ยงแม่มีต่อขี้เฟี้ยง อันมันตั้งสี่โกโดเกเดอยู่นะครับแต่บัดนี้ยามมื้อแลงมาพี่น้องมานี่มุนแปลนเออเติดเบิด นะครับห้องน้ำแม่ก็ตามอัตภาพมอมแมมๆนะครับ ก็ไปได้ตามสะดวกนะครับหรือถ้าไปไม่ได้จริงๆอยู่ตรงนี้นะครับมองเต็นท์สีเขียวๆนี่เด้อขางเวทีฝั่งครับทหารนะออกเวทีจะอยู่ฝั่งขวาบ้านหลังนี้นะครับมีป้ายติดอยู่นี่นะครับมีห้องน้ำแค่สองห้องนะครับ แล้วก็บ้านเจ้าภาพย่างเข้าไปทางในผมอดทนบ่ได้อยากนั่งอีดีนะครับเรียนเชิญนะครับ นะครับที่เดินจงกรมก็ดีบิณฑบาตก็ดีนะครับตามทุ่งนาไปเลยนะครับเอาเสียมมาพร้อมขุดอีปูไปนำฟังล่ำไปพร้อมจะมวนหลายแม่ แมนคามพีอาร์แมนชั่นร่างกายปรับไม่ทันสวัสดีแม่ทองใบแม่อรไทยมีไลฟ์สดนะครับบนนค้นเว่ามวลขอบคุณครับแม่อรไทยสวัสดีเบาโนนสวัสดีพี่น้องป้องปายอีกจากเทือก่อน นะครับสบายดีทั้งต่างประเทศฝั่งซ้ายขวมแม่น้ำโขงแม่น้ำของทั้งปุ่นเด้อสวัสดีพอผู้สิได้ไปหนองคายอีกนะครับ สวัสดีผู้ไปได้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าอยู่ทั้งต่างประเทศนำสวัสดีทั้งประเทศไทยนำนะครับ มื้อนี้ลูกหลานหมอลำใจเกินร้อย เดินทางมาสมโภชประดับเกียรติตำบลหนองกระทิงอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับมากับลำเรื่องกระไดเบิ่งอยากเบิ่งตลกกันได้พี่น้องบ่ขากันตำรวจ